เออ แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนี่นะหลบได้ มาค่ะมาดู badminton กันดีกว่าค่ะวันนี้
อยากไปเรียนอยากตบแรงขึ้นอ่ะ
อุ้ยเที่ยวอ่ะโอ
อยากโดนตบ้ อุ้ยสั่นแบบฝั่งนะอยาก
เทโยอยู่ฟอร์ในฟอร์ เออดีแล้วเอาไอเต็มไปคู่
แน่น
หันหัน
แขนเต็มครับพี่
ตอน นี่ฟังนะเต้ เราตุนแทรกแต่เราอูรูแก้อะไรไปอะไรปุยลีตัวแรงกุ้งลีตัวอาจจะยังนะ
เขาให้มึงเลย
เออตอนแรกเดี๋ยวรีบพูดอะไรพูดอะไรปุยลีตูกับหลามสุ่มเลยพูดลูกพูดอะไรชื่อหลามสุ่มลนคุณเลย
อ๋อ
ไปกูโลนดูหลาดูแน่อีดอกลอง
ไม่เขาไม่ได้หรอก
ไม่
จอยจอย
จอย to the wall ส่วนอีนั่นอีสานเน่
นี่คนนี้ลูกหัวเสื้อดำ ที่คนเดียว ไม่ใช่ปัดเหียลูกแม่งแบบทิ้งลงอย่างนี้เลย เสื้อดำเนี่ยเออ
เธอโฟกอยู่ในฟอร์
ขาใหญ่ใหญ่
โอ้ ไอต้า เนาะตัวใหญ่ๆเนาะ
อีเด็กเหี้ย
หุ้ยมันด่ามึงอะต้า
อะไรอ่ะด่ามึง
เฮ้ยด่าโอ๊ตทำไม
ไอ้เหี้ยด่าคนป่วย แอบตอเลยคือ
เรา ต้ามึงโดนด่าตอแหลมึงไม่สำนึกน้องหรอ
หน้าด้าน เหมือนโอ๊ต
สิ่ง
เบื่อว่ะ
เออเอามาเผื่อด้วยนะเอามาเผื่อด้วยนะเอามาเผื่อได้นะ อุ้ย
ชอบโดนเดี๋ยวไปไม่ทัน
ยิบกองยิบเกิน
ระวังโอ๊ตระวัง
ป้าไปเรียนป้าน่าจะได้ใหม่แต่ขา
เหนียว
ใช่แบบว่า
ผมว่าน่าใช่ทั้งตัว
มันน่ากะอร่อยอร่อย
เพราะว่า ป้าไม่เอาขาขวา
เหมาสาหร่าย
ใช้ขาซ้ายใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่เหรอเวลาเข้าหน้า หรือยกลูกหรือเรา ไม่ยกลูกอะได้แต่เวลาเข้าหน้ามันต้องใช้ขา ไม่ก็ตบเสร็จก็ต้องเอาขวา
อ๋อเท้าซ้ายมันจะอยู่ด้านหน้า จะหาเวลาเรียน เวลาเรียน โอ๊ตไปปะ
รอสอบเสร็จก่อน ขอเทอมหลังเทอมหนึ่ง
เดี๋ยวรอสอบเสร็จต้องบอกเราปิดเทอมกัน
นี่ไงขอหลังเทอมหนึ่งอะ
ไม่ใช่ หลังเทอมหนึ่งพอเราจะ drop
เฮ้ยไม่ใช่
ขอหลังเทอมสองจนจบปีสี่
เรื่องอะไรเรียนมาเป็นเต็มเหรอ
เฮ้ยหยอกกูรีบพูดเลยนี่ลืมหนึ่งละกูแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
เออแน่
เออ
คนอ้วนก็อยู่ส่วนคนอ้วน อุ้ย
ยังค่ะ
น้องตุ๊ดค่ะ <laughs> ตาเต้โต๊ดตุ๊ด
ชีโต๊ดเฮ้ยเขียนชื่อดีกว่า
เห็นไหม ไม่เอาสงสาร
ไม่ชื่อชีโต๊ดดีกว่า
สงสารแมว
เมื่อวานชีโต๊ะนอนตัก เอาจริงมีคลิปด้วย
ส่งมาสิ ก็มึงไปแกล้งมัน
มันนอนเป็นลิงเลย
มันเป็น
สรุปนอนเป็นลิงหรือนอนตาย
นอนตายแบบลิง
มันก็แบบมึงกับซีลิงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแรงมากเต้
ไม่มีเนี่ย ตัวก็ใหญ่เฮ้ย
แล้วก็ไปว่าต้ามันก็ อีนี่เขาโดนตัดกล้องไปตัดกล้องมาอีดอกโยศอ่ะ
เอาบินแล้วให้ได้แบบนี้มึงอะ
เออเฮ้ยมันคน
มึงบินสูงกว่าเขาอีกเอาจริงไหมเออแต่แค่ข้อมือมึงอะรอก่อนไปตามไปอัพ
จริงเหรอ ลืมรักชุกเล่าเวอร์มา
เซไม่ลำแต่อะ
อีดอกก็วันเล่มันตียาวได้แบบ
ก็อันนี้มันตียาวได้ที่ไหนละออก
ตียาวแล้วมันเจิดไง
รถไปไหนล่ะ
หาแฟน
หยิบขนม
เออไปกินขนมปะ
ขนมอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวเอาขนมก่อน
มึงยกมาทั้งบล็อก
โดนด่าสิ
เป้
นิดนึงคน
ครับ
แดง
เรื่องเขา มือสั่นเลยล่ะ
เรื่องใครโอ้
เราหูอย่างเธอ
แหม รีบชนะ
อะไรนี่ก็ไล่หุ่นเชอร์ปกติป้า
ไม่อยากไปตรงข้ามไปตบไหม
มาเถอะอีกระเทย
ได้ค่ะมา
นี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ในทั้งคู่
ผู้หญิงแท้ไอ้ควาย
เฮ้ย หญิงผมสั้นสองคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเดินผู้หญิงตบตรงเนี้ยไม่ต้องไม้ไม่ต้องแบตด้วยมึงกูนี่แหละไอ้เหี้ย
มีขวดนะมีขวดนะ
โอ้มาเถอะกูต่อยมาแล้วชายแท้ไอ้สัส
พี่ท็อป เราทำอะไรอ่ะ
มันติดถุงอะ
ไม่เลือกมาอีกเลยเลือก
ชอบต่อยกับชายแท้อะพี่อะ
ได้ไหมเชื่อ
มึงแล้วหนึ่ง
อาร์มินจัดให้แล้วพี่แป้งอาร์มิน
ไม่ใช่ของพี่นะ
เออมาเถอะกูเสยหน้ามึงอะ
มา
เอาให้น็อกเลยล่ะ
มาก เจอกันค่ะอีตุ๊ด
อุ้ยมีหญิงแท้นะคะ
เฮ้ยหญิงเกิดกระเทย หญิงแท้แบบนี้ค่ะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
รักกัน
อันนี้คุยปกติ
ปกติพี่ปุ๊ก อันนี้คือปกติของพวกหนูเลยแบบเบาๆ โอ้ย เราคู่ลีนวุนอ่ะ
เข้าวินเหรอ
อันนี้เสือกจะแปลออก
ก็เหมือนยิวเตอร์วันนั้นนะ
ติ้วอ่ะพี่
กูจะรั่วอะไรอย่างงี้หรอ
กูพูดกันตั้งนานไม่ยอมแปลมาแปลคำว่าริวเตอร์
เอา มันได้ออกง่ายไง
ก็มันแปลไม่ออก
จริง
ไรมุยไรชื่อค่ะรันมุนไรพูดหลอกหลอกเออลุกลุกลำแค่ค่ะแค่มันไรไม่รู้แค่ค่ะจริงๆมันซูริหมดหรอค่ะว่าเราลุยเตอร์อะไร
ไม่รู้
เออ แล้วมึงตอบได้ไงควาย
ไม่รู้
แหม แอปไม่รู้อีควาย
อีเจ
ไม่สรุปมันรู้ตั้งนานแล้วอ่ะ
โลเปอร์สายหรูเสื่องลุ่งเลยนะ
เออ ลีชุนลุสดมึงรถ
รีบชุบหลายแล้วค่ะลาดูเยลเลอร์เหรอ
นี่ไม่รู้แล้วนี่ไม่รู้แล้ว
เออ
แอป
ไม่รู้ได้ไง
โกหกขอให้ผ่านกลางสองนะคะ
อุ้ย
เฮ้ย อีเต้กูบอกว่าโกหกเขาไม่ผ่านการสอบอีโอพูดอะไรวะ
ไม่รองเท้าเอามันล้าง โดนเอง
ว้าย
มึงซื้อรองเท้าใหม่ยัง
ยัง
มันขาดยัง
มันเริ่มแตกๆตรงนี้
อ๋อตั้งแต่ม.6 แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ซื้อใหม่
โอ้3 ปีแล้ว
อันเก่าพี่ก็3 ปีสาม
เดี๋ยวรออีกสัก ปีนึงเก็บตังค์อยู่
ปีนึง
ไปผ่อน Shopee เอาอีก อันนี้มันของต้องใช้อะ
เฮ้ย ขอพ่อดีกว่าวันเกิด
เออ
เพราะปีที่แล้วไม่ได้ขอ
มึงขอรองเท้าแตะเถอะ
เฮ้ยก็เดี๋ยวพี่ซื้อให้ไง
แล้วแต่เดี๋ยวพวกกูซื้อช้างดาวให้
เออได้ไม่ติด
เอาลายลิซ่าปะ
เอาลิซ่าเลย
เออ ลายแบ็คพิงไหมล่ะ
ก็มันมีหมูเด้งไม่ใช่เหรอ
เอออะไรเดี๋ยวกูซื้อให้หมดแหละ
มึงอยากได้บาร์บี้เปล่า
เอาไปทำที่อะไรวะ
เอ้ารองเท้าบาร์บี้ไง
มึงเอาไปให้น้องเขาเถอะจ้า
น้องเขาชอบจริงจัง
น้องก็เทยเหรอ
เฮ้ย
น้องกระเทย
เฮ้ย น้อง น้องเหมยตัว
เฮ้ยน้องไม่รู้ กูให้เลยเหอะ น้องเลยมือดูเต้อะ
ผมก็เฮียนะเป็นบูลลี่เพื่อนตัวเอง
ก็มึงเที่ยงไง
แล้วมึงเคยคุยกับไอ้ปานปะ
คุย
มึงได้คุยบ้างปะ
ก็คุยนะ
มันรีพาย story มา
ไม่ มันนานแล้ว
เป็นแบบสาวอะ อันนี้ดาว TikTok หน่อยออกมาวันอังคาร
โอ้โห
มึงโดดสูงกว่าเขาไม่ต้องห่วงมึงอะ ไอ้เหี้ยท่าโดดมึงน่ากลัวเขาอีกค่ะกูจะบอกให้
ไม่กลัว
แค่ลูกมึงไม่แรงเท่าเขา
กลัวก็น่ากลัวถ้าโหลดก็น่ากลัว
เออเฮ้ยอย่าวิ่ง เหมือนเลี้ยงลูกเลย
จริงพี่
เหมือนเลี้ยงลูกเลย อย่าให้ลูกทะเลาะกัน
เจ็บ แล้วเชื่อ
เออเลี้ยงลูก วันนี้ให้ลูกใส่เสื้อสีเขียวสีเดียวกัน
เฮ้ย
กูตบแม่ได้ไหมขอเดี๋ยวคุณหน่อย
อีเนรคุณ อีเวน
แทนเบอร์6แทนเต้ แล้วก็พัดแล้วก็ล็อกค่ะ
ค่ะ
อ้าวต่อครับ
ว้า
พี่เต้ยินหน่อย
มาถึงไปเฮ้ย
มาเถอะค่ะนี่เป็นหญิงแท้เนาะ
ไปเดินบนโลกเดี๋ยวโดนหัว
มีลูกสาวใหม่เยอะมาก
อาทิตย์หน้ามาปะ
ไม่อันนี้น่าไม่น่าแล้วเดี๋ยวรอหลังที่7เลย
มึงสอบวันไหน
กูสอบตั้งแต่ วันที่7แล้ว7 9
เอ้ามึงเริ่มสอบแล้วเหรอ
ได้ อาทิตย์หน้าไง
เอ้ย อ๋อ ไหนมึงบอกอาทิตย์ที่แล้ววันสุดท้าย
ก็กูโดนบังคับมา
ใช่อ่ะมึงลงชื่อให้เองไม่ใช่เหรอ
ก็กูโดนพี่เต้บังคับ
พี่แทนคนเดียว
เอาอันนี้จริง
พี่โอ๊คไปฝั่งนู้นเบอร์6
ไม่ใช่
ไป
รอพี่ล็อกว่ะ
พี่โอ๊คพี่ต้าไปฝั่งนู้นค่ะ
ครับ
พี่โอ๊คโอ๊คเขาชื่อโอ๊คไม่ใช่โอ๊ต
ใช่
ไม่ไหนครับพี่ ไม่ไง
5 ทุ่มครึ่งเหมือนกัน
อ่ะคุณเอาเข้ามา
ส่วนต้าไปขอนู้นเบอร์6ไม่รู้เลย